รูกป,ปั้นไงงั้นไอ้ตำนานที่ขเขาเล่ากันก็เป็นจริงดิของจริง<ม>กับกลายเป็นของปลอมส่วนของปลอมก็ถูกอุปโโกรให้เป็นของจริงเสียยิ่งห้าสิบล้านได้ป่ะครับไม่ขายสิ่งเนี้ยประเมินค่าไม่ได้ ว l c o m e ท o แ a p p y v i l l a g e นี่มันเรียกอะไรอะสังเป็นอาหารสิงคโปร์ปบักกุเตอะไรเต๋นะบักกุเตเต๋ก็เต๋สบายสบายแกนี่มันไล่นะมีแฟนสวยนนี่ยลนลาลาลาาลีลนี่า นี่อย่ต้องการอู้จักยิดมันมาอู่อาจารย์มันเองบอกมาดีๆเอาไปซ่อนวันที่ไหนพี่ปู่อ อไม่รู้อ่ะเิ้ยเด็กคุจ้าวเฮ้ยมิาเอ๊你知道来ด嘛เ呵，ียน